สวัสดีครับผมรองศาสตราจารย์ดรเทพศักดิ์บุญยตพันธ์นะครับมาเรียนรู้อีกหนึ่งตอนว่าด้วยเรื่องการวิจัยเชิงปริมาณทางรัฐประศาสตร์นะครับในตอนนี้มีเรื่องอะไรบ้างนะครับที่สำคัญสำคัญที่ พวกเราควร รู้นะครับก็เรื่องแรกนะครับก็คือว่าด้วยเรื่องลักษณะสำคัญนะครับของการวิจัยเชิงปริมาณนะครับซึ่งคนที่ทำวิจัยเชิงปริมาณเนี่ยนะครับควรจะต้องเข้าใจก่อนว่าเวลาทำเวลาเราทำวิจัยเชิงปริมาณหนึ่งเรื่องเนี่ยลักษณะสำคัญของการวิจัยประเภทนี้มันมีหน้าตาเป็นยังไงนะครับอันดับแรกก็คือว่ามีความเป็นวัตถุวิสัยนะครับหมายถึงว่ามันเป็นตัวเลขนะครับที่เราสามารถที่จะแปลง ตัวแปรต่างๆของเรานะครับออกมาวัดในรูปที่เป็นตัวเลขได้นะครับอย่างเช่น เพศนะเป็นเพศชายก็เป็นรหัสหนึ่งเพศหญิงเป็นรหัสสองมากที่สุดเป็นรหัสห้ามากเป็นรหัสสี่ปานกลางรหัสสามน้อยคือรหัสสองน้อยที่สุดรหัสหนึ่งนะครับเราสามารถจะแปลงมาเป็นความถี่ เป็นร้อยละเป็นค่าเฉลี่ยค่าส่วนเบี่ยงเบนมาตรฐานได้นะครับ ลักษณะที่สองนะครับก็คือเน้นการศึกษาตัวตัวแปรนะครับการวิจัยเชิงปริมาณเนี่ยจะให้ความสำคัญต่อการศึกษาตัวแปรอิสระและตัวแปรตามคือตัวแปรที่นักวิจัยสงสัยว่าน่าจะเป็นเหตุคือตัวแปรอิสระแล้วก็เป็นตัวแปรที่นักวิจัยสงสัยว่าน่าจะเป็นผล เราเรียกว่าตัวแปรตามนะครับงั้นการวิจัยเชิงปริมาณเนี่ยโดดเด่นมากคือจับตัวแปรมานะครับมาศึกษาความสัมพันธ์นะครับในรูปของตัวแปรที่ที่เราต้องการศึกษานะครับลักษณะที่สามนะครับที่สำคัญก็คือว่าการวิจัยเชิงปริมาณเนี่ยจะเน้นการสำรวจข้อมูลเชิงประจักษ์นะครับก็คือโดยการที่ไปทำ survey research นะครับด้วยการวิจัยเชิงสำรวจนะครับโดยไปหย่อนแบบสอบถามนะครับผ่านไปให้กลุ่มตัวอย่างต่างๆนะได้ได้ตอบนะครับเราเรียกว่าการสำรวจข้อมูล เชิงประจักษ์นะครับซึ่งปัจจุบันก็อาจจะเป็นรูปแบบแบบสอบถามกระดาษหรือแบบสอบถามรูปแบบที่เป็นอิเล็กทรอนิกส์นะครับในรูปแบบที่เป็น e-questionnaire ที่เราสามารถผ่าน ไปสอบถามผ่านทาง ไลน์ ผ่านทาง Facebook ผ่าน ด้วยเครื่องด้วยผ่านโซเชียลมีเดียนะครับต่างๆได้นะครับอันนี้ก็เป็นลักษณะสำคัญประการที่สามนะครับ ประการที่สี่นะครับก็คือการวิจัยเชิงปริมาณเนี่ยหัวใจสำคัญมากก็คือศึกษาจากประชากรขนาดใหญ่นะครับซึ่งอันนี้แตกต่างจากการวิจัยเชิงคุณภาพวิจัยเชิงคุณภาพเนี่ยจะศึกษากลุ่มเล็กๆอาจจะสิบกว่าคนนะครับเนี่ยแต่ถ้าเป็นการวิจัยเชิงปริมาณเนี่ยเป็นหลักพันหลักหมื่นหลักแสนนะครับก็ได้เช่นเราจะศึกษาความคิดเห็นของประชาชนนะครับ ที่มีต่อเรื่องของโครงการคนละครึ่งของรัฐบาลนะครับเนี่ยเราก็สามารถจะเก็บข้อมูลทั้งประเทศก็ได้นะครับหรือเจาะเป็นภาคก็ได้หรือเจาะเป็นรายจังหวัดนะครับก็ได้นะครับเนี้ยจุดเด่นการวิจัยเชิงปริมาณคือเก็บจากประชากรขนาดใหญ่นะครับได้อย่างเต็มที่นะครับ นะครับและลักษณะประการที่ห้านะครับก็คือการวิจัยเชิงปริมาณเนี่ยนะครับเมื่อเราศึกษาวิจัยเสร็จแล้วเนี่ยเราจะได้ข้อสรุปทั่วๆไปที่จะอนุมานนะครับย้อนกลับไปหา ประชากรได้นะครับอย่างเช่นถ้าเราศึกษา ความพึงพอใจของประชาชนต่อโครงการคนละครึ่งนะครับของรัฐบาลเนี่ยนะครับเมื่อเราไปเก็บข้อมูลเราคงไม่ได้ไปเก็บข้อมูลที่ประชาชนทุกคนที่เป็นผู้ใช้นะครับแต่เราจะไป sampling ตัวอย่างนะครับเป็นตัวแทนของภาคตัวแทนของจังหวัดตัวแทนของอำเภอตำบลต่างๆนะครับออกมานะครับหลังจากนั้นเนี่ยเมื่อเราได้เป็นเราได้ไปเก็บข้อมูลจากตัวอย่างที่เป็นตัวแทนเสร็จแล้วเนี่ยนะครับเราสามารถจะเอาข้อมูลจากตัวแทนเหล่านี้นะครับมาอนุมาน ย้อนกลับนะครับไปหาประชากรได้ก็ทำให้เราสามารถสรุปได้ว่าภาพรวมทั้งประเทศไทยประชาชนนะครับมีความพึงพอใจนะครับในระดับใดนะครับเป็นไปตามสมมติฐานที่นักวิจัยกำหนดไว้นะครับหรือไม่นะครับอันนี้ก็คือไฮไลท์สำคัญนะครับของการวิจัย เชิงปริมาณนะครับโดยการวิจัยเชิงปริมาณเนี่ยเป็นการวิจัยที่มีคุณลักษณะเฉพาะที่เป็นลักษณะที่มีตัวเลขนะครับมีสถิติต่างๆซึ่งเป็นหัวใจสำคัญของการวิจัยเชิงปริมาณนั่นหมายถึงว่าเมื่อการวิจัยเชิงปริมาณมีลักษณะเป็นตัวเลขปุ๊บก็ทำให้นักวิจัยเองนะครับจะต้องอาศัยเครื่องมือการเก็บข้อมูลเนี่ยที่เป็นลักษณะของการตีค่าออกมาเป็นตัวเลขได้นะครับอย่างเช่นพวกแบบสอบถามนะครับแล้วก็จะเก็บข้อมูลจากประชากรขนาดใหญ่ได้นะครับโดยการสำรวจข้อมูลเชิงประจักษ์เมื่อเราเก็บมาเสร็จแล้วนะครับข้อสำคัญคือว่าตัวอย่างที่ไปเก็บมาเนี่ยเราสามารถอนุมานย้อนกลับไปหาประชากรทั้งหมดนะครับที่เราศึกษาได้นะครับนั่นคือเรื่องของลักษณะสำคัญของการวิจัยเชิงปริมาณครับ